ทิ้ง
ราศีที่ในปีนี้มีเรื่องพลิกล็อกครั้งใหญ่คือราศี มีคนตอบถูกนะครับ ราศี ธนูครับ
คำถามของข้อนี้เป็นคำตอบที่จะตอบในทางโหราศาสตร์ให้คุณเกิดความมั่นใจว่า 1. ต้องระมัดระวังและตั้งสติยามเมื่อเคราะห์ซ้ำกรรมซัดวิบัติเป็นมิแลเห็นที่ซึ่งจะพึ่งพาดวงชะตาของชาวราศีธนูเนี่ยจะมีเคราะห์ครึ่งปีแรกของปี 2558 ชาวราศีธนูยังทุกข์ใจมีปัญหาให้ทำใจไว้อย่าไปท้อแท้ใจพอเข้าวันที่ 11 กรกฎาคมดวงกลับมามีโชคมีชัยสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่เป็นสิ่งที่หวังเรียกว่าพลิกล็อกถล่มทลายอะไรกันเนี่ยราศีนี้มีเทพประจำตัวคือเทพพระหัสบดีต้องสร้างบุญบุญกตัญญู บุญธรรมกับพุทธศาสนาบุญจงรักภักดีน้อมนำให้ครบทุกประการเทวดาในทุกราศีนาคครุฑพรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะดลบันดาลประทานพรกำลังบุญเราก็จะหนุนนำนำพาเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในปีนี้ปีพุทธศักราช 2558 มีเรื่องพลิกล็อกครั้งใหญ่ได้แก่ชาวราศีธนูฟันธงครับ
อ่า
แม่
มาบ่อยแต่ไม่ค่อยได้ออกมาเพราะว่าราศีธนู
แต่ถ้าเป็นเรื่องลำบากนะคอมไม่เคยกลัวเพราะเราเคยลำบากมาก่อน
โหชีวิตลำบากครับกว่าจะมาถึงนี้ได้มันก็ดีที่สุดครับ
ขนาดไหนขนาดไหน
สมัยเล่นลิเกจะลำบากมาก
อืม
เล่นลิเกได้คืนละ100 ค่าตัว
อืมอืม
ครับ
แล้วพอจะมาอยู่ตรงนี้ได้ผมถือว่ามันดีที่สุดกับคนที่ไม่มีความรู้อย่างเรา
อืม
ผมด้อยความรู้แต่ผมมีความจำที่ดีท่านเอง
นี่
ผมไปดูหมอมาแล้ว
ว่า
หมอให้ปล่อยปลาครับ
ปลาช่อนหรือปลาดุก
ปลาวาฬนะ
เกรงว่าจะปล่อยไม่ไหวใช่ไหมคะ
ผมไปถามประมงประมงตัวเป็นล้านครับ ขอปล่อยปลาเข็มได้ไหม
ตอนนี้มีชีวิตน้อยมาอีกหนึ่ง
ใช่ครับแล้วก็
สมาชิก
รู้สึกว่ามันมีอะไรที่มาเพิ่มอีกคนหนึ่งที่อยู่ทุกวันนี้เราก็มีความสุขแล้ว
ค่ะ อืม
ทำไมคนบางคนว่ามันจะมาแย่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมไม่ใช่ครับ มันยิ่งมาเพิ่มบารมีเราขึ้นอีก
อื
เพิ่มความสุขอีก
ม
ใช่ครับ
เป็นคุณตาที่มีลูกหลานเยอะแยะไง
ครับมีหลานผู้ชายแล้วมีหลานผู้หญิงอีกคนหนึ่ง
อืม
เคยใช้วันละ100
มี
200ต่อไปก็จะใช้วันละ500-600เราก็จะต้อง สบายแล้วครับไม่ต้องมาลุมกินกับเราอีกเยอะ
พูดให้น้องๆหรือคุณผู้ชมทางบ้านฟังหน่อยว่าเวลาเรามีปัญหาสมมติว่ามีปัญหาท้อแท้หมดกำลังใจอะไรเงี้ยนักคอ
ว่า
นักคอมทำยังไง
มหากำลังใจยังไง
ชีวิตเนี่ยมันแสนจะยากกว่าจะเกิดมาแล้วคุณไปนิ่งคุณไม่ดิ้นรนน่ะ
อืม
ทางที่คุณเดินต่อไปมันมีทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเลือก คุณจะเดินถูกทางหรือเปล่าเท่านั้น
อืม
ถ้าคุณอยู่เฉยๆไม่ต้องทำไรเท่าไหร่ไปขอข้าวบ้านนู้นบ้านนี้กินแล้วคุณไม่คิดกับบ้านนู้นเขาไม่มีกินคุณไม่ขอทุกวันเขาจะรำคาญคุณไหมมือคุณก็ดีเท้าคุณก็ดี
อืม อืม
คุณเดินไปทางหน้านะครับคนเราต้องดิ้นรนอย่านิ่งเฉย
คือมันต้องไปมันจะมีทางไหนสักทางนึง
ต้องดิ้นรน
ใช่ครับ
อ่ะ
มันต้องดิ้นรนเนี่ยที่นครบอกตอบถูกไปทั้งหมด8คนค่ะใครมั่งยกมือ
ใช่ครับ
ครับผมอ้าวจับ
อ้าวมาจ้า และนี่คือรอบเงินขวัญถุงค่ะสนับสนุนโดย
ครับผม
AIS ค่ะจับทั้งหมด8ท่านด้วยกันเชิญเลยครับ
เชิญครับ จับไว้ก่อนนะครับ
มาลุ้นหน่อยลุ้นหน่อยลุ้นหน่อย
จับไว้ก่อน
ใครครับใครครับใครครับ
จับไว้ก่อนนะครับ
มีนี่ไง
พร้อมนะครับ
คิดว่าใครครับใครครับ
1 2 3เฮ้ยใครพี่แมน
โอ้โห พี่แมนมานิ่งๆนะคะเห็นนิ่งๆแบบนี้รับเงินขวัญถุงจาก AIS เพิ่มไปอีก 10,000 บาทค่ะ
เชิญครับ
โอ้โหโอ้โหไม่เลี้ยงไอติมแล้วใช่ไหม
ได้
เลี้ยงไหม
เลี้ยงครับพี่เลี้ยง
เลี้ยง ยังอยู่กับเรานะคะทุกท่านยังอยู่กับเราอีก1สัปดาห์วันนี้ต้องขอขอบคุณบอลลูนอาร์ตค่ะสำหรับลูกโป่งสวยๆในรายการนะคะขอบคุณผู้ร่วมศึกของเราทั้ง12ท่าน12ราศีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครั บ และแน่นอนนะครับสำหรับคนที่รอฟังว่าวันนี้อาจารย์ลักษณ์นะครับจะมาฟันธงเรื่องธรรมชาติและภัยพิบัตินะครับของปี 2558 จะเป็นอย่างไรติดตามช่วงท้ายรายการครับ
อาทิตย์หน้าค่ะพลาดไม่ได้กับอีก4ราศีเรามาเช็คดวงกับเราที่นี่ค่ะศึก12ราศีที่นี่ที่เดียวแม่นที่สุดแล้วค่ะเจอกันอาทิตย์หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดวงเมืองกรุงรัตนโกสินทร์และดวงเศรษฐกิจ จะเป็นอย่างไรในปีพุทธศักราช 2558 เหตุเพศภัยที่จะปรากฏในชะตาโลกชะตาเมืองกรุงรัตนโกสินทร์และประชาชนทั้งประเทศนั้นมีอยู่ครับแต่ในฐานะที่ผมเป็นโหราชีพมาตั้ง 24 ปีเนี่ยผมเห็นข้อสรุปอย่างหนึ่งว่าเรื่องร้ายในประเทศนี้สามารถเปลี่ยนแปลงจากร้ายกลายเป็นดีได้เพราะเมืองเราเป็นเมืองแห่งพระพุทธศาสนาเหตุเพศภัยที่มีมาเปลี่ยนแปลงได้ด้วย บุญกุศลที่ได้นำพาสร้าง และการปฏิบัติธรรมปีพุทธศักราช 2558 ดวงเมืองนั้นมีเกณฑ์เกิดภัยพิบัติจากธรรมชาติโดยเฉพาะ เรื่องแผ่นดินไหวเรื่องภัยจากอัคคีภัยเครื่องบินตก มีเกณฑ์ที่จะก่อให้เกิดความแตกแยกหรือเกิดโจรผู้ร้ายชุกชุมอันตรายประกอบกับเศรษฐกิจ ก็เป็นจังหวะที่มีปัญหาขอให้ใช้ระบบ เศรษฐกิจแบบพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาเป็นแนวทางของชีวิตดาวเสาร์เป็นราชาโชคอยู่ในเรือนมรณะของดวงเมืองก็แปลว่าการที่เปลี่ยนแปลง ในการประกอบกิจกรรมอาชีพในทางการเกษตรเช่นเคยปลูกข้าวมาปลูกมันสำปะหลังเคยปลูกยางมาปลูกสมุนไพรการเปลี่ยนแปลงจะทำให้เกิดโชคที่เรียกว่าราชาโชคเหตุเพศภัยเกิดจากธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหว คลื่นลมพายุฤดูที่แปรเปลี่ยนส่งผลให้พืชผลทางการเกษตรบางอย่างมีปัญหาในกลุ่มประเทศรอบบ้านเราหรือเป็นไปทั่วโลกทำให้สินค้าทางการเกษตรบางอย่างขาดแคลน สินค้าในประเทศเราเลยมีราคาต้นปีอย่างนี้เดินทางไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมทำจริงๆอย่าทำเพราะกลัวว่าจะมีภัยทำเพราะ ไม่ประมาท ในบุญคิดแล้วต้องรีบทำมีน้อยทำน้อยมีมากทำมากทำสร้างความสุขในครอบครัวพาคุณพ่อคุณแม่ไปรับประทานอาหารไปวัดไปไหว้พระไปทำบุญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเหล่านี้มีมากมายครับผมเชื่อมั่นว่ามงคลต่างๆเหล่านี้จะเป็นมงคลคุ้มรักษาทำบุญทุกครั้งทุกคราก็อุทิศให้ทวยเทพยดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้มีพระคุณ ประเทศไทยกรุงรัตนโกสินทร์ยังมีอยู่บนโลกใบนี้ และยังมีอยู่ไปยาวไกล และคนไทยก็จะเป็นคนที่มีเอกลักษณ์ของชาติมีศิลปะวัฒนธรรมประเพณีจงอย่ากลัวต่อคำพยากรณ์ใดๆถ้าจะตายอยู่ที่ไหนก็ตายถ้าเราเปลี่ยนความคิดใหม่ว่าไม่ต้องหนีตายแต่กลัวว่าจะตายไปโดยไม่ได้ทำบุญมีการให้อภัยอโหสิกับการมีความรักความปรารถนาดีและดวงเมืองก็จะกลายเป็นดวงดีเกิดมีปัญหาก็จะมีรักสามัคคีช่วยเหลือกันดวงนี้คือดวงที่สำคัญที่ต้องเกิดในดวงใจ และจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างไปผมเชื่อมั่นหวังว่าจะเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่จากข้อมูลที่เป็นมงคลที่จะบันดาลดลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนำไปสู่ความสุขความเจริญตั้งแต่บัดนี้กับทุกๆคนเป็นต้นไปครับ
โพลิพัทจัดให้